Hello everyone, welcome back to the class of English with Teacher Prae again. Today we are going to study about Unit six, Free Time, in the topic of is going to number two. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูแพรอีกครั้งนะคะ ในคลิปวิดีโอการจัดการเรียนรู้ รายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า วันนี้ยังคงอยู่ในหมวดเดิมคือหน่วยการเรียนรู้ที่ หก Free Time และก็ยังคงเป็นเรื่องเดิมคือ is going to จะเป็นแต่เป็นการทำแบบฝึกหัดทบทวน เพื่อเป็นการ recheck ให้มั่นใจว่าเออนักเรียนเข้าใจเรื่อง is going to แล้วนะคะ So today we're gonna use workbook and student book, so prepare yourself before we get start. และวันนี้เราจะใช้หนังสือเรียนกับหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ดังนั้นเตรียมตัวเองให้พร้อมก่อนเข้าสู่การเรียนค่ะ ข้อตกลงก่อนเรียนค่ะ ในช่วงนี้ไปเตรียมหนังสือมาได้เลยนะคะ ให้นักเรียนอ่านและศึกษารายละเอียดจากหนังสือเรียนภาษาอังกฤษ Smile ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า หน่วยการเรียนรู้ที่ หก Free Time และดำเนินกิจกรรมดังต่อไปนี้ค่ะ วันนี้เป็นการทำแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนและหนังสือแบบฝึกหัด Smile หน่วยการเรียนรู้ที่ หก Free Time นะคะ และส่งงานตามระยะเวลาที่กำหนดเพื่อบันทึกคะแนนค่ะ Lesson Plan มาทบทวนอีกครั้งนะคะ สาเหตุที่มี Lesson Plan เพื่อที่ก่อนสอบนักเรียนจะได้ไปอ่านตาม รายละเอียดที่ระบุไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดในการสอบนะคะ Words and sentences คำศัพท์และประโยคเกี่ยวกับการทำกิจกรรมทั้งในและนอกสถานที่นะคะ ตอนนี้เรายังคงอยู่ใน number two is going to คือหลักการใช้ is going to แล้วก็สุดท้ายเราจะจบด้วย reading comprehension นะคะ คือการอ่านจับใจความสำคัญค่ะ โอเค ก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนจำได้หรือเปล่า เราจะทบทวนเรื่องหลักการใช้ is going to กับ what do you do ก่อน What do you do แปลว่าคุณทำอะไรนะคะ แต่ what do you do จะใช้ในการถามเกี่ยวกับสิ่งที่ประธานกระทำในช่วงเวลาที่เป็นปัจจุบันก็จะใช้กริยาช่องที่หนึ่ง แต่ในขณะที่เป็น is going to จะแปลว่าจะทำใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ในกรณีที่ประโยคคำถามขึ้นต้นด้วย is am are ประโยคคำตอบต้องเป็น yes กับ no เท่านั้น ให้สังเกตได้ว่าประธานเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงจะได้ใช้ he กับ she ให้ถูก เอาละมาดูกันนะคะ จากหน้านี้เดาเอาว่าน่าจะเป็นหนังสือเรียนเปิดสิคะ น่าจะเป็นหนังสือเรียนหน้าที่เท่าไหร่เอ่ย ลองดูนะคะ คำสั่งคือ look and answer look and answer นักเรียนดูเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งจะมีฝั่งที่เป็น correct and the right hand is incorrect แสดงว่าจะเป็นสิ่งที่ไม้ทำและสิ่งที่ไม้ไม่ทำนะคะ เราจะมาดูในรูปกันก่อน สิ่งที่ไม้ทำมีอะไรบ้าง เท่าที่เห็นก็จะมี take photos ใช่ไหมคะ ถ่ายรูปแล้วก็มี paint pictures ระบายสีรูปภาพ play guitar and watch T V ในช่องที่ไม้ไม่ทำมี go shopping สัญลักษณ์นะคะ แล้วก็อะไรอ่ะ have a barbecue แล้วก็อีกรูปหนึ่งครูแพรเดาเอาว่าน่าจะเป็น plant the flowers หรือป่ะ ปลูกดอกไม้ เอาล่ะ เรามาดู เรามาทำคำถามเรามาทำพร้อมกันก่อน number one is Mike going to take photos? ขึ้นต้นด้วย is มาต้องเป็น yes กับ no Mike เป็นผู้ชายต้องใช้ he อย่าลืมกันนะ ไมค์ถ่ายรูปหรือเปล่า ไมค์จะไมค์จะไปถ่ายรูปหรือเปล่า ใช่ก็ต้องเป็น yes จริงๆ จะตอบว่า yes he is ก็ได้ แต่อันนี้เป็นการตอบในรูปของเต็มประโยคเขียนด้วยนะคะ Yes, he is going to take photos. Yes, he is going to take photos ค่ะ Number two, is he going to play the guitar? Is he going to play the guitar? แล้วไมค์เล่นกีตาร์หรือเปล่า ไมค์จะไปเล่นกีตาร์หรือเปล่า มีใช่ไหมคะ ก็ต้องเป็น Yes, he is going to play the guitar นะคะ Number three, is he going to go shopping? แล้วไมค์จะไปซื้อของหรือเปล่า ไม่ ก็ต้องเป็น no แล้ว no แสดงถึงประโยคปฏิเสธ ดังนั้นก็ต้องเป็น no he isn't going to go shopping เปลี่ยนจาก is เป็น isn't ซึ่ง isn't ย่อมาจาก is not นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะ No, he isn't going to go shopping ค่ะ <clears throat> Number four, is he going to plant a tree? แอบเป็น a tree ไม่ใช่ a flower นะคะ Is he going to plant a tree? แล้วไมค์จะปลูกต้นไม้หรือเปล่า <clears throat> No, he isn't going to plant a tree. No, he isn't going to plant a tree ก็แปลว่าไม่นะคะ ไมค์จะไม่ไปปลูกต้นไม้ Is he going to paint a picture? Is he going to paint a picture? แล้วไมค์จะไประบายสีหรือเปล่า Yes, he is going to paint a picture. อย่าลืมนะคะ ประโยคคำถามขึ้นต้นด้วย is am are ก็ต้องตอบเป็น yes กับ no แล้วให้สังเกตในประโยคด้วยว่ามีกริยาอะไรเพิ่มเติม ถ้ามี going to เราก็ต้องใช้ going to ด้วยนะคะ โอเค we gonna do next <clears throat> อ่าครูแพรขอแก้ไขจากสไลด์หน้าเมื่อกี้น่าจะเป็น workbook นะคะ คราวนี้มาดูสิ่งสำคัญ คำกริยาเป็นส่วนสำคัญที่นักเรียนจะต้องใช้ในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะคะ เราจำให้ได้เลยเพราะว่าเราจะต้องใช้ต่อเนื่องจนถึงป .หก คำสั่งค่ะ Match the verbs with the nouns. Match the verbs with the noun.
On your left hand is verb and on your right hand is noun แปลว่าอะไร ซ้ายมือของนักเรียน หนึ่งถึงสิบ เป็นคำกริยา ขวามือของนักเรียน A ถึง J เป็นคำนาม กริยากับคำนามจะต้องไปในทิศทางเดียวกัน มาดูพร้อมกันก่อนนะคะ Number one put on แปลว่าอะไรคะ put on มีเป็นคำกริยาแปลได้หลายสิ่งหลายอย่างเลย ไม่ไม่ว่าจะเป็นการสวมใส่ การแสดง การทำนะคะ <clears throat> Number two go แปลว่าไปใช่ไหม Number three play แปลว่าเล่น Number number four ride แปลว่าขี่ Number five listen แปลว่าอะไรคะ ฟังใช่ไหมคะ Number six paint แปลว่าระบายสี Number seven water แปลว่าน้ำ จริงๆ น้ำเป็นคำนาม แต่พอมาทำเป็นคำกริยาจะแปลว่ารดน้ำต้นไม้นะคะ Number eight have แปลว่ามี Number nine take จับ เอา ทำ ได้หมดเลย มีค่าคล้ายๆกับ put นะคะ แต่ขึ้นอยู่กับบริบทของประโยค And number ten is collect แปลว่าสะสม คราวนี้มาดูกันค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เราเคยเรียนแล้วนะ ดูซิว่าเราจะถูกไหม คณะครูสามารถกด pause กด stop คลิปวิดีโอเพื่อให้นักเรียนทดลองทำก่อนได้นะคะอ่ามามาดูกันนะคะ Number one put on ค่ะ ก็เป็น put on a show จำได้ไหม put on a show ก็แปลว่าเดินแบบหรือว่าการแสดงนะคะ Number two go go อะไรได้บ้าง Go skateboarding go skateboarding เล่นสเก็ตบอร์ดคำกริยากีฬา กีฬาที่ใช้กับ go จะต้องเป็นกีฬาเป็นกีฬาที่ลงท้ายด้วย ing นะคะ Number three play play อะไรเอ่ย play a game play a game เล่นเกมค่ะ Number four ride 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 ที่แปลว่าขี่ ขี่อะไรไม่ได้นอกจาก ride a bike ride a bike ขี่จักรยาน ปั่นจักรยานนะคะ Listen ฟังค่ะ Listen to a music ฟังเพลง Number six paint paint ระบายสีอะไร ระบายสีรูปภาพ paint a picture. Number seven water water the plants water the plants รดน้ำต้นไม้นะคะ Number eight have have a barbecue have a barbecue ก็คือมีการปิ้งย่าง มีการทำบาร์บีคิว Number nine take take photos take photos ถ่ายรูป And the last one collect collect stamps collect stamps สะสมสแตมป์นั่นเองค่ะ ถ้าจะให้ดีเขียนแปลคำกริยาให้ครูแพรด้วยนะคะ เช่น put on ก็เขียนเลยว่า แสดงเงี้ย go ไปอย่างนี้เป็นต้นนะคะ โอเค we gonna do next อ่ะ มาเลยนะคะ วันนี้เราจะพยายามทำแบบฝึกหัดเยอะๆ เพราะว่าอาทิตย์นี้เราจะเรียนจบบทสุดท้ายกันแล้วนะคะ And number five คำสั่งคือ look and compare. Look and compare นักเรียนจะสังเกตว่า we have two pictures but all different. มีสองรูปแต่แตกต่างกันนะ มาดูคำบรรยายก่อน รู้ได้ไงว่าแตกต่าง แตกต่างอยู่ที่คำบรรยายนะคะ Harry is a student. He goes to school from Monday to Friday. Harry เป็นนักเรียนใช่ไหมคะ แล้ว Harry ก็ทำไมคะ ไปโรงเรียนตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์ ซึ่งตัวสีเหลืองๆคือคำว่า goes นะคะ แปลว่าไปเหมือน go แต่ว่าประธานเป็น he ก็เลยต้องเติม es หลัง o นะคะ เป็นกริยาช่องที่หนึ่ง คิดก่อนกริยาช่องที่หนึ่งใช้กับประธานกระทำกริยาในช่วงเวลาห้วงใด Number two มาดูนะคะ อีกรูปหนึ่ง Tomorrow is Saturday. He's going to go skateboarding. แปลว่าอะไรคะ วันพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์มี tomorrow วันพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์เขาจะไป เห็นไหมมี tomorrow ก็ใช้ going to นะคะ เขาจะไปเล่น skateboarding คราวนี้มาดูกัน อ่ะ note box. Left hand is number one and right hand is number two. ซ้ายมือคือหมายเลขหนึ่งนะ แล้วก็ขวามือคือหมายเลขสอง มาดูกัน note box นะคะ รูปภาพที่เท่าไหร่ is about a routine is about a routine เขียนด้วยนะคะ a routine แปลว่า ขีดเส้นใต้แล้วเขียนนะ a routine แปลว่ากิจวัตรประจำวันค่ะ รูปภาพไหนที่บอกถึงกิจวัตรประจำวันเอ่ย And what picture is about future plans? Future plans แปลว่าอะไร Future plans แปลว่าการวางแผนอนาคต เพราะฉะนั้นรูปรูปรูปที่เท่าไหร่ถึงเป็นการแสดงกิจวัตรประจำวันคะ Picture one. Picture one is about a routine. รูปที่หนึ่งคำบรรยายแสดงถึงกิจวัตรประจำวันนะคะ And picture two is about future plans. ส่วนรูปที่สองจะเป็นรูปที่แสดงถึงการวางแผนในอนาคตค่ะครูแพรไอบ่อยเพราะว่าครูแพรคอแห้งครูแพรไม่ได้เป็นอะไรใด ๆ แต่ครูแพรคอแห้งนะคะ โอเค we are going to do next exercise นะคะ อ่า คราวนี้มา Now circle the correct answer. Now circle the correct answer. Circle แปลว่าวงใช่ไหม วงคำตอบที่ถูกต้องนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งกันก่อน Tom มันจะมี was กับ is going to walk. Tom is อะไรไม่รู้ไม่มี is สิ Tom to school every day มีคำว่า every day every day แปลว่าทุกวันแสดงว่าต้องเป็นกิจวัตรประจำวัน เพราะฉะนั้นต้องใช้กริยาช่องที่หนึ่งก็คือ Walks. Tom walks to school every day. Tom เดินไปโรงเรียนทุกวัน มาดูข้อที่สองค่ะ Tomorrow the children เล่นฟุตบอล มีคำว่า tomorrow ค่ะ นั่นจะต้องแปลว่าเด็กๆ วันพรุ่งนี้เด็กๆ จะเล่นฟุตบอลก็ต้องใช้ are going to play สาเหตุที่ใช้ are เพราะว่า children แปลว่าเด็กหลายคน ประธานหลายคนเราจะใช้ are นะคะ Number three May always swimming. May always swimming เขียนลงไปนะคะ always แปลว่ามักจะ สม่ำเสมอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ always เป็น adverb of frequency ถ้าเจอคำว่า always นั่นหมายถึงนักเรียนต้องใช้กริยาช่องที่หนึ่งเท่านั้น เพราะเป็นเหตุการณ์ที่กระทำเป็นประจำเป็นกิจวัตรอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น goes. May always goes swimming. May มักจะไปว่ายน้ำค่ะ Number four Kate the guitar at the party next week. มีกีตาร์ก็ต้องเล่นนะเนาะ เมย์จะไปเล่นกีตาร์ที่งานเลี้ยงทำไมคะ next week สัปดาห์หน้ามี next สัปดาห์หน้าก็ต้องเป็น is going to play นะคะ Kate is going to play the guitar at the party next week. Kate จะไปเล่นกีตาร์นะคะ ที่งานเลี้ยงอาทิตย์หน้านั่นเอง เพราะมีคำว่า next ก็เลยต้องใช้ ing นะคะ Number five David the plants every day อันนี้ต้องเป็นรดน้ำต้นไม้ใช่ไหม มีคำว่า every day every day แปลว่าทุกวัน แสดงถึงกิจวัตรประจำวัน ดังนั้นต้องเป็น waters. David waters the plants every day. David รดน้ำต้นไม้ทุกวัน Number six the bus The bus at eight thirty every morning. The bus at eight thirty every morning. รถทำไมคะ รถมาตอน แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในทุกๆเช้า every morning แสดงว่าเป็นเหตุการณ์ที่เป็น every morning กิจวัตรประจำวันก็ต้องเป็น comes. The bus comes at eight thirty every morning นั่นเองค่ะ เหตุการณ์ที่เป็นกิจวัตรประจำวันทำเป็นประจำมีคำว่า every ระบุอยู่อย่างนี้ เราจะใช้กริยาช่องที่หนึ่ง แต่ถ้ามีคำว่า next หรือ tomorrow เข้ามาจะกลายเป็น going to ทันทีนะคะ Okay guys, how's about today? Today is a little bit difficult if you still don't understand about how to use going to. วันนี้จะยังคงงงสำหรับนักเรียนบางคนเล็กน้อยครูแพรเข้าใจเพราะว่าเป็นไวยากรณ์ แต่ให้จำเอาไว้ถ้าเจอคำว่า every คือกิจวัตรประจำวันเราจะใช้กับกริยาช่องที่หนึ่ง แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคำว่า next หรือมีคำว่า tomorrow แสดงถึงสิ่งที่จะเป็นในวันพรุ่งนี้ หรือว่าอนาคตเราจะใช้ going to นั่นเองนะคะ เตรียมไว้ก่อนก่อนขึ้นป .หก จะได้มีความแน่น และแม่นยำเกี่ยวกับการใช้ไวยากรณ์ค่ะ And again, today we have no homework because we already Do exercise together นะคะ And I will see you next class. You can contact me follow this. ติดต่อได้ตามช่องทางนี้นะคะ Facebook ที่ใช้ชื่อว่า English with ครูแพรนะคะ กด subscribe ติดตาม YouTube ได้ในช่องที่ชื่อว่า Iprae Suwannachart แล้วก็แอดไลน์มาที่ iPrae ค่ะ Have a happy day everyone. สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณเว็บไซต์ SlidesGo สำหรับธีม PowerPoint ในการจัดทำคลิปวิดีโอเพื่อการศึกษาค่ะ